ตัวอย่างเวลาและยุคสมัยของโลกตะวันออก จีนเป็นชาติที่มีการจดบันทึกหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไว้มากมาย ทั้งทางราชการและส่วนบุคคล ตั้งแต่สมัยโบราณมาแล้ว ที่ราชวงศ์ที่ขึ้นมาใหม่มีอำนาจ จะมีการชำระประวัติศาสตร์ราชวงศ์ที่เพิ่งสิ้นสุดอำนาจลง ปัจจุบันประวัติศาสตร์รวม ยี่สิบห้า ราชวงศ์ และราชวงศ์ชิงซึ่งเป็นราชวงศ์สุดท้าย ก็ได้มีการชำระและพิมพ์เผยแพร่แล้ว ตัวอย่างการจดบันทึกการใช้เวลาและยุคสมัยของประวัติศาสตร์จีนจากจดหมายเหตุราชวงศ์ชิงเกี่ยวกับไทย คือ วันซิ่นโฉวเดือนเก้า ปีที่สี่สิบห้า รัชศกเฉียนหลง มีพระราชโองการความว่า เนื่องด้วยเจิ้งเจ้าเจ้าเมืองเซียนหลัว ได้เตรียมเครื่องราชบรรณาการเอกจำนวนหนึ่งพร้อมหนังสือแจ้ง โดยขอให้ช่วยกราบบังคมทูลให้ทรงทราบ เอกสารจีนทางราชการจะบันทึกในลักษณะข้างต้น วันโส่ว ตรงกับวันที่สิบแปด ส่วนเดือนเก้าตรงกับเดือนตุลาคม ปีที่สี่สิบห้า รัชศกเฉียนหลง คือปีที่จักรพรรดิเฉียนหลงครองราชย์เป็นปีที่สี่สิบห้า ตรงกับคริสต์ศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปด